สวัสดีครับ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอเวียงเก่า เมื่อนี้เขา มาเบิ่งความคืบหน้านะครับ ของการขุด แปลงโคกหนองนาสามไร่ของคุณแม่สุคนธ์กิติยวงศ์นะครับ เป็นการขุดของวันที่ ถือว่าเป็นมือที่ห้าเนาะเพราะว่า มือวานเนี่ยเป็นมือเลือกตั้งเพิ่นก็เลยหยุดการทำการขุดนะครับ
ดิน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 
เนี่ยขุดลงไปเนี่ย
โถดินละต้องสิ้นชีวิต
โอ้อลังการครับ น้ำออกบ่อเลยไหมเบิ่งดูครับข้างหลัง
พวกเรานั้นเคยทำผิด
น้ำออกบ่อแล้ว
พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน
ดีนะครับที่มันขุดถึงแล้ว เพิ่นก็มีการเฮ็ดเป็นสะดือน้ำนะครับ โดยนำปอกนะครับ
เมื่อก่อนทำไร่ไถนา
ปอกที่ท่อปูนนะครับ ลงไปไว้น้ำ
ใช้ภูมิและปัญญาท้องถิ่น
เพื่อให้เป็นสะดือน้ำตอนนี้ขุดยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ไม่ต้องใช้สารเคมี
ได้ประมาณ
ถึงปีแล้วก็มีข้าวกิน
ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ เดี๋ยวผมเบิ่งภาพมุมต่างๆนะครับนะว่า
ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมายเอาไปใส่ลงดิน
เพิ่น มีการปรับแต่งจังไดเนี่ย ภาพมุม หลายๆมุมนะครับ ไปไปเบิ่งกันครับ
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคารพในพื้นที่ทำกิน เชื่อว่าดินนั้นมีชี
จากการสำรวจแล้วโอ้มาตรฐานครับสาเนี่ย เก็บน้ำได้หลายแท้แล้วเนี่ยเพราะว่าเบิ่งแล้ว ความจุ สามพันสามร้อย นี่ ถือว่าเก็บน้ำได้อยู่ได้เป็นปีครับ ก็เดี๋ยวเพิ่นจะตัดเบิมให้เห็นนะครับ ว่ามันเป็นลักษณะแบบใดแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดเบิม เดี๋ยวหลังจากที่ตกแต่งคันคูแล้วตัดเบิมแล้วค่อยไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ
ดิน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 
ว่ามันสิเป็นจังได
โถดินละต้องสิ้นชีวิต
แต่ว่าดินยัง
พวกเรานั้นเคยทำผิด
อัศจรรย์
พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนา
หลังจากที่เราเบิ่งแนวเขตนะครับ แล้วก็
ใช้ภูมิและปัญญาท้องถิ่น
รูปแบบของสระเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องใช้สารเคมี
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ถึงปีแล้วก็มีข้าวกิน
เราจะมาเบิ่งความคืบหน้าอีก มื้ออื่นนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด
ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
เอ่อรูปแบบมันสิสวยงามขนาดใดเรามาติดตามกันเด้อครับ
ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมายเอาไปใส่ลงดิน
โอเคครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ชายชลคนเวียงเก่านำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคารพในพื้นที่ทำ